สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา Scare Time ที่ที่เรื่องเล่าผีไม่ได้มีแค่ความหลอน แต่ยังเต็มไปด้วยปริศนาฆาตกรรมและการสืบสวนในโลกที่แม้แต่ความตายก็ไม่สามารถปิดบังความจริงได้ ห้องเงาในสถานพยาบาลร้าง
เสียงในแฟ้มคดีครั้งนี้ไม่ใช่เสียงกรีดร้องโหยหวน ไม่ใช่เสียงของเด็กหรือผู้หญิงหรือชายผู้สิ้นหวัง แต่มันคือเสียงเงียบเงียบจนเหมือนเวลาหยุดเดิน แฟ้มหมายเลข 207/2541 ถูกส่งมาให้ฉันโดยไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงข้อความสั้นๆเขียนด้วยปากกาสีแดงที่มุมกระดาษว่า เธอยังอยู่ในห้องเงา นั่นคือคำเรียกขานของอาคารร้างหลังหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นสถานพยาบาลสำหรับผู้ป่วยจิตเวช ตั้งอยู่ในจังหวัดเงียบสงบทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ ไม่มีชื่อสถานที่ในเอกสารไม่มีแผนที่ แต่มีรูปถ่ายเก่าใบหนึ่งแนบมาด้วย ในภาพมีอาคารสูงสองชั้นหน้าต่างทุกบานถูกตีไม้กั้น และเมื่อซูมเข้าไป ฉันเห็นดวงตาคู่หนึ่งจ้องมองจากมุมห้องด้านบน ฉันเริ่มต้นการเดินทางด้วยความระวัง ใช้เวลาหลายวันค้นจนพบว่าสถานที่ในภาพคืออาคารของสถานพยาบาลเฉพาะทางอรุณจิต เลิกใช้งานไปตั้งแต่ปี 2542 หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ ผู้เสียชีวิตหลักๆ คือผู้ป่วยหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่า อรนุช เธอเป็นผู้ป่วยเงียบไม่พูดไม่จาชอบนั่งมุมห้อง และไม่มีญาติใดมาเยี่ยมเธอเลยตลอด10 ปี คืนแรกที่ฉันเข้าไป อากาศเย็นเยือกผิดธรรมชาติ กลิ่นยาเก่าๆและกลิ่นเหม็นไม่จากผ้าม่านที่หลงเหลือยังลอยในอากาศ อาคารเงียบกริบ แต่ภายในฉันรู้สึกเหมือนถูกมองอยู่ตลอดเวลา ฉันขึ้นไปยังชั้นสอง เดินผ่านห้องพักคนที่ยังคงมีเตียงสนิมเก่าๆ และในที่สุดก็เจอห้องหนึ่งที่ประตูไม่เคยถูกเปิด เบอร์ห้องคือ2/07 เหมือนกับหมายเลขแฟ้ม 207 บานประตูไม้แข็งแรงผิดปกติ ฉันต้องใช้แรงดันหลายครั้งจึงเปิดออก ภายในห้องนั้นทุกอย่างยังคงเหมือนวันสุดท้ายก่อนเพลิงไหม้ มีโต๊ะไม้เตียงเหล็กและตุ๊กตาผ้าสีซีดตัวหนึ่งวางอยู่บนชั้น กำแพงด้านหนึ่งถูกขีดเขียนด้วยสีแดงคล้ำ เมื่อเพ่งดูดีๆ จึงเห็นว่าเป็นชื่อซ้ำๆเขียนวนอยู่นับร้อยรอบ อรนุช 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 และในวินาทีนั้นฉันได้ยินเสียงเคาะเบาๆดังมาจากในตู้เก็บของหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วก็หยุด ฉันเปิดมันออกไม่มีอะไร แต่กลิ่นไหม้แรงขึ้นฉับพลัน และกระจกห้องก็สะท้อนภาพหญิงสาวคนหนึ่ง ผมยาวปิดหน้ายืนอยู่ด้านหลังฉัน พอฉันหันกลับไปไม่มีใครอยู่ ฉันเริ่มค้นแฟ้มบันทึกคนไข้ และพบว่าอรนุชเคยร้องเรียนว่า มีเจ้าหน้าที่บางคนทำร้ายร่างกายเธอและขังเธอไว้คนเดียวตลอดหลายปี แต่ไม่มีใครสนใจ เพราะเธอไม่พูด ไม่มีใครมาเยี่ยม ไม่มีใครอยู่ฝ่ายเธอ วันเกิดเหตุเพลิงไหม้ มีเพียงเธอที่อยู่ในชั้นสอง ขณะที่เจ้าหน้าที่และผู้ป่วยคนอื่นถูกอพยพ แต่ไฟไม่ลามถึงห้อง2/07ทว่าศพของอรนุชกลับไม่ทั้งตัว ทั้งที่ไม่มีเชื้อเพลิงใกล้เตียง และเรื่องประหลาดก็คือ จากกล้องวงจรปิดบันทึกในคืนก่อนเกิดเหตุ ไม่มีใครเดินขึ้นไปชั้นสองเลย แต่มีเงาคนในห้อง2/07เดินวนไปวนมาทั้งคืน ฉันลองนำกล่องบันทึกเสียงขึ้นไปที่ห้องอีกครั้งในคืนถัดมา ปล่อยเครื่องไว้เปิดบันทึกไว้ทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น มีเพียงเสียงเดียวที่ถูกบันทึกไว้ หนูยังอยู่ในห้องค่ะ อย่าทิ้งหนูไว้ในเงา เสียงนั้นคือเสียงของอรนุช เด็กสาวผู้เงียบงันมาตลอดชีวิต แต่สุดท้ายก็ได้พูด แม้จะเป็นหลังความตาย ฉันส่งเอกสารหลักฐานทั้งหมดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเสนอให้มีการทำพิธีอุทิศส่วนกุศลในห้อง2/07หลังจากวันนั้น อาคารทั้งหลังไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรอีกเลย ไม่มีเงาในกระจก ไม่มีเสียงเคาะตู้ ไม่มีดวงตาในหน้าต่าง มีเพียงแฟ้มหมายเลข 207/2541 ที่ถูกเก็บไว้พร้อมคำเตือนด้วยลายมือฉัน จงฟังแม้เสียงจะเงียบเพราะบางครั้งความเงียบคือเสียงร้องที่ดังที่สุด เสียงวิญญาณในแฟ้มคดี ยังคงสอนฉันอยู่ทุกวัน ให้ฟังแม้ในห้องที่เงียบที่สุดของโลกนี้
ฆาตกรรมในซอยตั้น
เรื่องนี้เริ่มจากจดหมายแปลกๆที่ถูกส่งมาที่สำนักงานของฉันในคืนฝนตก ไม่มีชื่อผู้ส่งไม่มีตราประทับ แต่ซองจดหมายนั้นเปื้อนบางอย่างคล้ายคราบเลือดแห้ง ด้านในมีเพียงแผ่นกระดาษเก่าๆแผ่นเดียว เขียนด้วยหมึกสีดำเพียงประโยคสั้นๆว่า เธอถูกฆ่าในซอยต้านไม่มีใครได้ยินเสียงร้อง ฉันรีบตรวจสอบข้อความนั้นทันที และพบว่ามันเชื่อมโยงกับแฟ้มคดีเก่าหมายเลข 093/2544 คดีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ ปิ่นสุดา หรือ ปิ่น วัย 23 ปีพนักงานบัญชี หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อ 20 ปีก่อน สถานที่สุดท้ายที่เธอปรากฏตัวคือปลายซอยตั้นแห่งหนึ่งในย่านชานเมือง คดีนี้เคยตกเป็นข่าวครึกโครมช่วงหนึ่ง เพราะพบเพียงรองเท้าหนึ่งข้างของเธอวางอยู่ข้างถังขยะ ไม่มีศพ ไม่มีพยาน และที่สำคัญไม่มีเสียงอะไรเลยในค่ำคืนนั้น ฉันเริ่มต้นการสืบสวนโดยเดินทางไปยังซอยนั้น เป็นซอยเล็กๆแคบๆ มีบ้านไม้เก่าๆเพียงไม่กี่หลัง ปลายสุดของซอยคือกำแพงสูงและป่ารก กลางคืนที่นั่นเงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ฉันเดินสำรวจรอบบริเวณจุดที่พบรองเท้า และพบว่าบ้านหลังสุดท้ายในซอยถูกทิ้งร้างมานาน ประตูปิดผุพังหน้าต่างแตก แต่ภายในยังมีข้าวของบางส่วนหลงเหลืออยู่ รวมถึงรูปถ่ายเก่าๆในลิ้นชักโต๊ะ ภาพหนึ่งคือหญิงสาวผมยาวหน้าเหมือนปิ่นสุดา ขณะที่ฉันกำลังเพ่งดูภาพนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเบาๆข้างหู ช่วยด้วย ฉันหันกลับทันที ไม่มีใคร ไม่มีเงา ไม่มีแม้แต่ลม คืนนั้นฉันนอนในรถหน้าบ้านร้างนั้น และตั้งกล้องไว้ บันทึกวิดีโอทั้งคืน ในช่วงเวลาประมาณตี 3กล้องจับภาพผู้หญิงคนหนึ่งเดินเปลือยเท้าออกมาจากบ้าน ผมยาวปิดหน้าเสื้อขาวขาดรุ่งริ่ง เธอเดินไปยืนที่ถังขยะปลายซอย ก้มลงมองพื้น ก่อนจะหายวับไปในอากาศ ฉันเอาภาพนั้นไปตรวจสอบกับแฟ้มทะเบียนรูปถ่ายของปิ่นสุดา ใช่ ใช่เธอจริงๆ ฉันเริ่มขุดลึกในแฟ้มคดี และพบคำให้การของเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่ตอนนั้นไม่เคยถูกรับฟัง เขาบอกว่าในคืนที่ปิ่นหาย ได้ยินเสียงเหมือนคนถูกลากเข้าไปในบ้านร้าง แต่ไม่มีใครสนใจ ไม่มีการตรวจค้นบ้านหลังนั้นจริงจัง เพราะคิดว่าปิ่นอาจหนีไปกับแฟนหนุ่ม แต่ตอนนี้แฟนหนุ่มคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วในอุบัติเหตุเมื่อ10 ปีก่อน คดีเหมือนจะไม่มีทางไปต่อ แต่ฉันไม่เชื่อ ฉันพาทีมขุดค้นพื้นที่ป่าหลังบ้านร้าง และในที่สุดเราก็เจอกระดูกมนุษย์ พร้อมเส้นผมยาวและแหวนเล็กๆที่สลักชื่อ PS มันคือศพของปิ่นสุดา ถูกฝังไว้ในหลุมตื้นๆปกคลุมด้วยเศษไม้และดิน ไม่มีใครรู้มาเกือบ20 ปี เพราะมันอยู่ในจุดที่เหมือนจะไม่มีอะไร ในซอยที่ไม่มีใครเดินเข้า ในมุมที่ไม่มีใครมองเห็น คดีนี้ถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง และพบ DNA บางส่วนในบ้านร้าง เชื่อมโยงไปยังอดีตเจ้าของบ้าน ชายชราผู้เสียชีวิตไปเมื่อ5 ปีก่อน เขาคืออดีตผู้ต้องสงสัยที่ถูกปล่อยตัวเพราะไม่มีหลักฐาน เสียงของปิ่นสุดา คือเสียงที่ไม่มีใครได้ยินในวันนั้น แต่20 ปีให้หลังเธอส่งเสียงผ่านกล้อง ผ่านลม ผ่านจดหมาย และพาฉันไปพบเธอในที่สุด เสียงวิญญาณในแฟ้มคดี ยังคงดังอยู่แม้ซอยจะตัน แม้เวลาจะผ่าน แม้ใครๆจะพยายามลืม
โลงศพที่หายไป
ทุกคดีที่ฉันรับมักเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆแต่คดีนี้เริ่มจากศพที่หายไป ใช่ศพที่อยู่ในโลงเรียบร้อยแล้วหายไปจากงานศพในคืนหนึ่ง เรื่องเริ่มต้นจากครอบครัวเรวัตในอำเภอห่างไกลแห่งหนึ่ง ลูกชายคนโตชื่อว่าทัชพลเสียชีวิตกระทันหันด้วยอาการหัวใจล้มเหลวขณะนอนหลับ ไม่มีใครสงสัยอะไร เพราะเขาเป็นคนอ้วนน้ำหนักเกินและมีประวัติเครียดสะสม ครอบครัวจัดงานศพตามพิธีที่วัดในหมู่บ้าน คืนวันสวดคืนที่สองมีการเวียนเทียนรอบโลง ผู้คนมากันพร้อมหน้า แต่รุ่งเช้าโลงศพหายไปจากศาลา ไม่มีรอยงัด ไม่มีเสียงดัง ไม่มีแม้แต่ร่องรอยลากจูงใดๆทุกคนตกใจ บางคนพูดว่ามันไม่ใช่ฝีมือคน เพราะกล้องวงจรปิดของวัดจับภาพไม่ได้เลย ทั้งที่กล้องเปิดตลอดเวลา ครอบครัวของทัชพลติดต่อมาหาฉัน และฝากไว้เพียงคำเดียว นีราถ้าเธอไม่มาพวกเราจะไม่มีวันรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่ๆฉันเดินทางไปยังวัดในทันที และเริ่มจากการตรวจสอบศาลา โลงศพของทัชพลเป็นแบบไม้สั่งทำมีตราแกะสลักชัดเจน และหนักมากจนต้องใช้คนยกอย่างน้อย4 คน กล้องวงจรปิดคืนเกิดเหตุบันทึกภาพทุกอย่างปกติ แต่เวลาประมาณ 2:00 ภาพทั้งหมดกลายเป็นจอดำนาน7 นาที เมื่อภาพกลับมาอีกครั้งโลงศพหายไปแล้ว ฉันให้ทีมได้ตรวจสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และพบว่ารอบศาลาในช่วงเวลานั้นมีคลื่นผิดปกติคล้ายกับการรบกวนจากพลังงานบางอย่าง ทีมเทคนิคสันนิษฐานว่าอาจมีการใช้คลื่นรบกวนหรือพลังงานที่ไม่อธิบายได้ คืนนั้นฉันนอนที่ศาลาพร้อมกล้องและเครื่องมือจับความร้อน เวลาเกือบ 1:00 ฉันได้ยินเสียงเคาะจากทิศทางที่เคยตั้งโลง เคาะเคาะ เคาะ เหมือนเสียงเคาะจากด้านในโลง แต่ตรงนั้นไม่มีโลงอีกแล้ว ทันใดนั้น เครื่องตรวจจับความร้อนบางอย่างได้ เป็นรูปร่างคน สูงประมาณ180 เซนติเมตร ยืนอยู่ตรงตำแหน่งเดิมของโลง นิ่งสนิท ก่อนจะหายวับไปเมื่อฉันหันหน้าไปมองตรงๆฉันกลับไปตรวจสอบประวัติของทัชพล และพบว่าก่อนเขาเสียชีวิตไม่นานเขาเพิ่งได้รับมรดกที่ดินจากพ่อ แต่มีข่าวลือว่าเขาทะเลาะกับน้องชายคนรองอย่างรุนแรง แม้ครอบครัวจะปฏิเสธแต่เพื่อนบ้านหลายคนได้ยินเสียงตะโกนและเสียงของบางอย่างแต่ก่อนคืนที่เขาเสียชีวิต ฉันเริ่มสืบที่น้องชายของทัชพล และในที่สุดเขาก็สารภาพ เขาใส่ยานอนหลับเกินขนาดลงในอาหารเย็น จากนั้นกดหมอนปิดหน้าทัชพลในตอนที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัว คำถามคือแล้วศพหายไปไหน ผมไม่ได้เอาศพไป มันหายไปเองจริงๆ เขาพูดหน้าซีด ผมแค่อยากให้พี่ตาย แค่ตายแล้วเรื่องทั้งหมดจะจบ แต่ผมฝันถึงเขาทุกคืน พี่มายืนจ้องผมแล้วพูดว่าโลงไม่ใช่ของแก ฉันกลับไปที่วัดอีกครั้ง คราวนี้ฉันเดินไปยังป่าท้ายวัดที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป และฉันก็พบกับสิ่งที่เหมือนเป็นจอมปลวกขนาดใหญ่ผิดธรรมชาติ และที่หน้าจอมปลวกนั้นมีฝาโลงไม้วางพิงอยู่ พร้อมรอยเลือดเป็นหย่อมๆบนพื้นดิน กลิ่นเน่าโชยออกมา เมื่อขุดลงไปฉันก็พบโลงไม้ของทัชพล เปิดฝาออกศพยังอยู่ในนั้น แต่ใบหน้าบิดเบี้ยว แขนขาพลิกผิดรูป ราวกับว่าศพกำลังดิ้นแม้จะตายไปแล้ว ฉันให้พระทำพิธีเชิญวิญญาณ และจัดฌาปนกิจศพอีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้น ครอบครัวรวมตัวกันอย่างเงียบๆ ไม่มีคำพูด ไม่มีน้ำตา มีเพียงเงาที่ฉันเห็นตรงมุมศาลา ชายคนหนึ่งในชุดขาวยืนก้มหน้า ก่อนจะเดินหายไปในอากาศเมื่อเปลวเพลิงแตะถึงปลายโลง เสียงในแฟ้มคดีครั้งนี้ คือเสียงของคนที่ยังไม่ยอมหลับ ไม่ยอมตาย จนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย แม้จะอยู่ในโลง แม้จะไม่มีลมหายใจ แต่เสียงของเขายังไม่เคยเงียบเลย
หากคุณชอบอย่าลืมกด like กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดี และราตรีสวัสดิ์